ทำครั้งแรก
อันนี้ครั้งแรกนะครับเนี่ย และก็กินเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับเนี่ย กุ้งไซส์ตัวโตๆแบบนี้นะครับโอ้โหเนื้อแน่นมากอ่ะดูดิแค่ทาก็น่ากินแล้วดูดิแบบ เนื้ออยากกินสดๆมากอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้ซื้อมาเป็นๆไงเราแบบซื้อตัวที่ว่ามันโดนน็อกมาแล้วอ่ะ ยกนิ้วให้เลยวันนี้ก็คือแบบโอ้มันโคตรน่ากินมากอ่ะเอา
เอาเลยนะ
เอาลองชิมชิมดูอันนี้อันนี้เป็นเนื้อของ แคนาเดียนล๊อปสเตอร์ นะครับผมโอ้โหเอาโอ้เนื้อเป็นเนื้อ เนื้อดีมากแบบเนี้ยเนี่ย มันคือเนื้อกุ้งอ่ะเนี่ย โอ้ยแบบ ทำร้ายใจกันมากๆเลยกับซีฟู้ดที่มันรสเด็ดอ่ะ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆแล้วก็ เอฟ ซี ยิมชาแนล นะครับผมเดี๋ยววันนี้ คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามากินกุ้งด้วยกันครับผม นี่ครับได้วัตถุดิบมา นี่ เป็น แคนาเดียนล๊อปสเตอร์ นะครับผมนี่ ไซส์ก็ประมาณ สองตัวครึ่งโลมั้งสองตัวแล้วก็นี้เป็น กุ้งแม่น้ำสองตัว ไซส์ก็ สองตัวครึ่งโลเหมือนกันครับผม วันนี้นะครับผมจะเป็นเมนูอะไรนะครับผม เดี๋ยว เรามาถามพี่ปุกกี้อีกทีนึง เดี๋ยววันนี้ให้พี่ปุกกี้มาเป็นแม่ครัวนะครับผม เดี๋ยวมาทำกุ้งให้กินจะเป็นเมนูอะไรนั้นเดี๋ยวเราไป ชมกันอีกทีนึง นี่ครับวันนี้นะครับผม เดี๋ยวพี่ปุกกี้จะมาทำเมนูอะไรเดี๋ยว วันนี้ทำเมนูอะไรดีครับวันนี้
วันนี้ทำกุ้งอบเนย
โอ้
ส่วนผสมก็จะมีเนยนะคะ เนยแล้วก็กระเทียม แล้วก็ต้นหอมนิดหน่อย
โอ้อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้นี่ครับผม กุ้งเดี๋ยวเราจะมาดูการทำอีกทีนึงก่อนอื่นเลยนะครับผมนี่ครับ อันนี้ ผ่าหลังกุ้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราใช้กรรไกรนะครับผมเพราะว่า กุ้งไอตัวล็อบสเตอร์ตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเปลือกแข็งนะครับนี่ครับ นี่ครับดูวิธีการทำได้เลยนะครับ อือหือ นี่เราผ่าผ่าออกทั้งหัวเลยใช่ไหมผ่าถึงหัวเลยใช่ไหม
ผ่าครึ่งเลยทั้งหัวเลย
อืม อืมดูลองลองงัดดู ระวังบาดมือนะ โอ้นี่อืมมีไข่
อืม
อืม นี่เราผ่าออกแล้วก็ โอ้เนื้อแน่นมากเลยนะ
นี่นะครับ
คือวิธีการทำ
ยังไม่เคยทำ ทำครั้งแรก
อันนี้ครั้งแรกนะครับเนี่ย และก็กินเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับเนี่ย กุ้งไซส์ตัวโตๆแบบนี้นะครับโอ้โหเนื้อแน่นมากอ่ะดูดิอือหือ อ๋อเราจะผ่าแบะออกอย่างนี้เลยใช่ไหม โอ้ ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันแทงมือ
คีบมันออก
อืม แล้วก็นี้เป็นกุ้งแม่น้ำเนาะ
กุ้งแม่น้ำ
อืม
ตัวใหญ่ๆ
กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ แล้วก็ผ่าผ่าแบบเดียวกับกุ้งล็อบสเตอร์ใช่ไหม
ใช่ ผ่าครึ่งไปเลย
อ่าผ่าครึ่งแล้วก็ งัดออกให้มันเป็นสองซี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ อันนี้ ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอย่าว่ากันนะครับทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันครับนี่ กุ้งอบเนยนะครับ วันนี้
อืม
ไหนไหนดูดิ
เนื้อแน่นมาก
อือหือ
โอเค
เนื้อมันนี่แทบจะงัดไม่ออกเลยโอ้นี่นี่เราต้องเอาขี้เส้นดำนี่มันเป็นขี้นะขี้กุ้ง
เอาเส้นดำ
งัดออกก่อนเออดึงออกดึงออก โอเค คือพวกกุ้งแม่น้ำ เอ่อไซส์ขนาด เท่าเท่าแขนเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ แคนาเดียนล๊อปสเตอร์ คือบอกตรงเลยว่ากินเป็นครั้งแรกครับเนี่ยกุ้งไซส์ใหญ่แบบเนี้ย หาก วิธีการทำ ไม่ถูกต้องแบบไหนคอมเมนต์มาด้วยนะครับ เพราะว่านี่ก็ลองทำชิมเหมือนกันครับ <laughs> นี่ แต่ว่า ก็ทำตามสูตรนั่นแหละครับนี่ ผ่าแล้วอบครับสูตรเนี้ย
ดูในคลิปมาเหมือนกัน
ดูในคลิปมาเหมือนกัน นี่เลยโห แต่เราได้กุ้งมาสดมากเลยนะคือเนื้อมันโคตรแน่นอ่ะ เนี่ยโอ้โหดูดิ
อืมมัน
นี่คือมันมันกุ้ง นะครับตรงหัวมันมันกุ้ง
ต้องเอาอันนี้ออก
อ่า อันนี้มันเป็นขี้มันนะครับเนี่ยขี้กุ้งออกเลย แล้วก็ตรงกลางหลังมันเนี่ยดูกลางหลังมันจะเป็น เนี่ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเส้นตัวเนี้ยคือมันคือขี้ของมันเราต้องเอาออกด้วยนะครับ ตัวเนี้ยอือหือแต่เนื้อเป็นเนื้อแบบ อยากจะกินแล้วอะตอนเนี้ย
อื
อือหือ
ม
โอเคเลย
เนื้อเด้งมาก เดี๋ยวก้ามมันออกก่อน
อืมเอาก้ามมันออกก่อนดิ
ย่างยาก
อืม อือหือ
แค่กล้ามก็
โอ้โหแค่กล้ามก็นี่นี่นี่โอ้โหแบบ สองคืบอะ แล้วแล้วไอ้กล้ามตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยแคนาเดียนล๊อปสเตอร์เนี่ยโอ้โหกับ ครึ่งฝ่ามือไปแล้วนะ นึกว่ากล้ามปูเหอะเนี่ยกล้ามกุ้งนะครับเนี่ยอือหือ สุดยอด
เดี๋ยวเรามาทำเนยกระเทียมกันก่อน
อืม โอเคหลังจากที่เรา อ่าทำกุ้งเสร็จเรียบร้อย เนี่ยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวพี่บุกกี้จะเอาเนยใช่ไหม เอาเอาลอง จัดการต่อไปเลย
เนยเราก็ละลายแล้วเราเอาวางไว้นานแล้วแล้วก็ใส่กระเทียม
อืม
เราใช้เนยเค็มอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่เกลือก็ได้ ถ้าใครใช้เนยจืดก็ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ต้นหอม
อืม
แค่นี้เรียบร้อย
เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะเอาเนยตัวเนี้ยมาทา มาใส่ตรงเนื้อกุ้งนะครับ นี่ครับ เอา
ใส่เยอะๆไปเลย
นี่เราไม่ได้เรียกว่าทานะครับ เราเรียกว่าพอกเข้าไปเลยนะครับ
พอกพอก
<laughs> นี่ เอาให้หมดทุกตัว อื้อหือแค่ทาก็น่ากินแล้วดูดิ อื้อหือแบบ เนื้ออยากกินสดๆมากอะแต่ว่ามันไม่ได้ซื้อมาเป็นๆไง เราแบบซื้อตัวที่ว่ามันโดนน็อกมาแล้วอะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าแล้วกัน เดี๋ยวกิน ซาชิมิโชว์เลยทีนี้ เดี๋ยวรอบนี้เรามาอบกันก่อน นี่โอ้โหแบบ
ใส่ต้นหอม
ใส่เข้าไป แค่ยังไม่ได้ย่างก็น่ากินแล้วดูดิแบบ ตัวเท่าแขนอะเกิดมาเพิ่งเคยกินนี่แหละอ่ะบอกตรงเลย โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปทำอะไรต่
ย่างไฟ
อย่างไฟ
เสียดายใส่ให้หมด
เดี๋ยวหลังจากนี้เป็นหน้าที่ของเราบ้างนะทีนี้ เกี่ยวกับการย่างนี่ครับผม เดี๋ยวเราเอาไอ้พวกเนี้ยที่พี่บุกกี้ทำไว้เนี่ย เอามาเรียงไว้ก่อน ย่างไฟเราใช้ไฟอ่อนๆนะครับเนี่ยครับ ไฟที่ต้องเป็นไฟอ่อนๆแล้วก็อบ นี่ครับ เรียงไว้เลยปึ๊บ ถ้าไฟแรงเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนนะครับ นี่ครับ นี่เลย เรียงไว้ปึ๊บ โอ้โห สี่ตัวนี่คือ
พอหรือเปล่า
เต็มเตาแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ค่อยๆขยับค่อยๆขยับ สุดยอดอะ โอ้โหนี่ กล้ามมันเดี๋ยวไว้ข้างๆแล้วกันกล้ามมัน หม้อจะปิดหมดหรือเปล่าเนี่ย มา
ฝาหม้อรุ่นใหม่
ฝาหม้อรุ่นใหม่ อันนี้มันกระทะหรือฝาหม้อก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราปิดไว้ก่อน ครอบไว้ครอบไว้นี่โอ้โหเกือบเกือบไม่มิดเอาได้อยู่ได้อยู่โอเค
พอดี
ทีนี้ก็รอทีนี้ โอเค รอสุกครับทีนี้รอสุกเดี๋ยวเรามาดูผลงานของเรานะครับนี่ แอนแอนแอน เอ้ยโอ้สุดยอดอะน่ากินมากเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนออกก่อนอือ
<laughs>
ยอดสุดยอด
ได้ได้ สุกแล้ว
แคนาเดียน ล็อบสเตอร์ โอ้โหแบบโคตรน่ากินอ่ะ ใครทำวะเนี่ย
เขาทำ
ว้ายอ้าวโอเคเดี๋ยวเราไปจัดจานกัน นี่คือผลงานของพวกเรานะครับผมโอ้โห
สุกแล้ว
สุกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย
อ่าเดี๋ยวให้พี่ปุกกี้ชิมก่อนเลยดีกว่าเพราะว่าเป็น คนทำวันนี้ยก ยกนิ้วให้เลยวันนี้ก็คือแบบโอ้มันโคตรน่ากินมากอ่ะเอา
เอาเลยนะ
เอาลองชิมชิมดูอันนี้อันนี้เป็นเนื้อของ แคนาเดียนล๊อปสเตอร์ นะครับผมโอ้โหเอาโอ้เนื้อเป็นเนื้อ เนื้อดีมาก อือหือ งัดออกมา ซีฟู้ด
ฉ่ำๆ
เอาลองลองโอ้โหมันมันโคตรฟินอะอือหือ
อืม
เป็นไงเป็นไง
ได้ได้
อือหือ
เนื้อแน่นอยู่
เนื้อแน่น กุ้งแม่น้ำเอาลองชิมเอาโอ้ติดใจอีกแล้วติดใจอีกแล้ว
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
อืม เอารอรอเอาดูกุ้งแม่น้ำบ้างอันนี้โอ้แบบโอ้ดูดูมันดูมัน
อืม
นี่โอ้โหไหนไหนลองลองเขี่ยมันมันดิดิ
มันเยอะมาก ไม่มีข้าวสวย
อือหือ
จะได้
จะได้ เอางัดออกมานี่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 โอ้โห
ชิมมันมาเลยใช่ไหม
นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเอาเนื้อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืมอยากกินมันอ่ะ
เอากินมันก่อนดิเอาเอา ซีฟู้ด ใส่เข้าไป
ราดเลย
อือหือ
แล้วตักออกมานะ
อือหือ ชิม
อืม
อือหือ
อืม
โอ้โหแค่
อร่อย
แค่มันก็อร่อยละ
อร่อยอร่อยมาก
เอาลองลองดูเนื้อบ้าง โอ้นี่เป็นกุ้งแม่น้ำนะโอ้ย เอา แค่เอาส้อมทิ่มออกมาก็น่ากินแล้ว
โอ
นะ
้
เออ จิ้มเข้าไป
อืม จิ้มเยอะ
งับ
เอาเลยนะ
งับ อือหือ เป็นไง
อืม
เนื้อมันแน่น
อืม
หวานไหม
หวาน
อือหือ
เนื้อแน่น
โอ้โห
เด้งกรุบๆเลย
กรุบกรุบอีกแล้ว โอเค
กินบ้างไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาลองอุ้ยนี่มันกล้ามมันเนี่ยดูดูกล้ามมันบ้างดิชิมกล้ามมันบ้าง
เดี๋ยวขอนี่ชิ้นหนึ่ง
เอาอีกโอ้อีกชิ้นนึงอีกอะ อืม อือหือ ไหนกล้ามมันอะ อันนี้แค่กล้ามมันนะ เอาลองลองถอดออกดูว่ามันสดขนาดไหนเอา
เอาเลย อืม แข็ง
แข็ง เอางัดออกมา โอ้โห
ขาด
ขาด <laughs> แสดงว่ามันแห้งเกินเอาอันใหม่อันใหม่
แล้วก็
โอ้โหมีอุปกรณ์ช่วย ปึ๊บโอ้โห
อืม
ถอดออกมาจิ้ม
ใช่เหรอ
นี่แหละถ้าไม่สดกล้ามมันไม่ได้ดึงออกมาอย่างนี้เลยนะโอ้โหโคตรฟินมากๆโอ้โห
อืม อร่อย แต่เนื้ออร่อยกว่า
อร่อยกว่าไหม
เนื้ออร่อยกว่า
โอ้โหถือว่าประสบความสำเร็จแล้ววันนี้ ฟินมาก
โอเคเดี๋ยวกินคนเดียวหมดเลย
ๆว้ายเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหเดี๋ยวเราชิมบ้างดิ กินคนเดียวมันก็เป็นการรังแกกันเกินไปนะ ถึงคิวเราบ้างเหอะมา เอาเลยนี่ นี่เหรอ
อืม
อือหือ นี่เลยมุด มันเนื้อเป็นเนื้อดูดิเนื้อเป็นเนื้อ อือหือ มันได้อ่ะ สุดยอด ยอด เอานี่เอา
กินมันมันดิ
นี่นี่ ดึงออกมาเลยนี่ อือหืออุ้ยหลุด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 มันหลุดมันหลุดเองนะเนี่ยมันหืลุดเองนะเนี่ยโอ้มันหลุดเองช่วยไม่ได้
อ ม
นี่เลย
เป็นพวงเลย
เป็นพวงเลย แม่พวงมณี อือหือ อืม แกไม่ค่อยรู้รสเท่าไหร่เลยนี่ อือหือ ยังไม่ค่อยรู้รสเท่าไหร่ โอ้โหนี่อันนี้มันเป็นหัวมันที่ว่ามันเนื้อมัน สุดๆเลยอะ เนี่ยเนื้อเป็นเนื้อเลย ซีฟู้ดเข้าไป หืม ไม่จะบอกว่าเป็นไงให้นึกภาพเอาแล้วกัน คือมันแบบ ไม่มีไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงอะเอา เนี่ย เนี่ย
พอแล้วมั้ง
ไม่รู้จะบรรยายยังไงเอาขอ อีกคำนึงเนี่ยเนี่ยโอ้โหแบบเนี่ยมันเป็นมันกุ้งจริงนะเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย มุดเข้าไปเงี้ย แล้วก็ลูดอะลูดลูด
อืม
อืม บรรยายไม่ถูก บอกตรงว่าอร่อยแล้วกัน สุดยอด แซ่บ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  อืม เด็ด บอกตรงว่ามันหยุดไม่ได้จริงๆอ่ะ โอ้ย เนื้อเป็นเนื้อบอกตรงเนื้อเป็นเนื้อเนี่ยเนี่ยงัดออกมาเนี่ย เนี่ย คืองัดออกมาเนี่ย อื้อหือแบบเนี้ยเนี่ย มันคือเนื้อกุ้งอ่ะเนี่ยอื้อหือ โอ้ยแบบ ทำร้ายใจกันมากๆเลยกับซีฟู้ดที่มันรสเด็ดอ่ะ อื้อหือนี่เลยซัดเข้าไปเลยนี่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  อืม แล้วก็งับเข้าไปเงี้ย มันบอกไม่ถูกอ่ะ คือมันฟินอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยคือมันฟินอ่ะ อื้อหือ สุดยอดครับ อร่อย ครับโอเคครับผมประมาณนี้คลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับผมที่ว่าติดตาม ยิมชาแนล แล้วก็ดูคลิปนี้มาตั้งแต่ต้นคลิป ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ยิมชาแนลหน่อยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยิมชาแนลด้วยนะครับ คลิปนี้ อร่อยมากๆบ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม